สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม JAMECRAFT JC ครับ วันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่ มันจำเป็นมากๆเลยนะ กับการเล่นแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้เบ็ดเนี่ยมันหายไปไหนหลังจากเราซื้อนะแบบซื้อจนแบบตังค์จะหมดแล้วว่าเบ็ดตูอยู่ไหน ผมก็เลยรีบทำคลิปเนี้ยให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นของ ios นะครับ ก็คือเป็น Fishing Planet บนมือถือหรือสมาร์ทโฟนเนาะแต่อันนี้ผมเล่นบน iPad ก็คือเป็นของระบบ ios จะได้เหมือนกัน เรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะซื้อสักคันหนึ่ง อันนี้ก็ได้ ก็จะมีบอกถึงว่าได้ปลาหนักขนาดไหนนะครับ ชั่นพอฟาสเร็วมาก ผมจะซื้อคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่1,650นะครับ กดซื้อไปนะครับ ผมมีตังไป นะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ ในนี้จะบอกเลยนะครับ ว่าหลังจากที่เราซื้อคันนี้นะครับ ไอเทมเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ Home Storage หรือว่าที่เก็บที่บ้านคุณนะครับ พอผมซื้อไปแล้วนะครับ เอาให้ครบเลยไหม ผมจะต้องกดหา บ้านทุกคนก็จะสงสัยใช่ไหมว่าบ้านอยู่ไหน ใช่บ้านในนี้เปล่า ไม่ใช่ Investigate ใช่เปล่า ใช่ Investigate นะครับ สังเกตนะครับ คุณเห็นคำว่าบ้านไหมครับ ไปคันที่บ้านครับ เจอบ้านยังครับ เจอเป็ดที่เราซื้อตะกี้ไหมครับ เนี่ยแหละครับคำตอบ นี่คือการ หาเบ็ดที่ซื้อนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะซื้อจนตังไม่เหลือนะครับ เพราะงั้นอย่าลืมนะครับ เวลาซื้อของเนี่ย ของจะไม่ได้เด้งเข้ามาตัวเรา ถ้าเกิดเราไม่ได้มีอุปกรณ์ใส่ของนะครับ เกมนี้ค่อนข้างจะแบบละเอียดนะครับ มีทั้งใส่เบ็ดใส่ ตะกร้อใส่นู่นนี่ใส่นั่นโหเยอะมากใส่หมวกใส่แว่นใส่เสื้อ อุปกรณ์ตกปลามันเยอะครับ แต่การซื้อเบ็ดจากช็อปนะครับ แล้วก็มาที่ inventory นะครับ จาก backpack ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น home ครับ แค่นี้เราก็จะเจอแล้วครับ อันนี้ที่มันจางนี่เพราะว่า เรากดหน้าเมนูคนนะครับเรียกว่ากด1 2ได้เลย ไอ้จำนวนคันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับกระเป๋าที่ เราซื้อนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะครับ ถามมาใน ช่อง YouTube ได้เลยครับ ช่องนี้รับประกันเรื่องหาคำตอบไวมาก ถ้าไม่ไวก็คือติดธุระอยู่ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วย ขอบคุณมากครับ แล้วลาไปก่อน ได้คำตอบแล้วเนาะ